เต็มจ้อนเลยครับ เอาหยังมากิ๋นแลงกั๋นครับวันนี้ มาครับ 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 สวัสดีครับปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลงวันนี้ แก๋งผักปั๋งใส่แหนมในขวดคนเมืองครับ แหนมหมูในขวดคนเมืองครับ บ่ต้องไปลุ้น บ่ต้องไปกั๋วนะครับเนาะ ว่าแกะใบต๋องเข้ามานี่ จิ้นส้มจะมีเต้าใดนะครับเนาะ ใบต๋องจะนัก จิ้นส้มจะน้อยนะครับเนาะ อันนี้หันกั๋นจะๆ เลยครับ เต็มขวดเลยครับนี่ สุดยอด วันนี้ผมจะแก๋งใส่ผักปั๋งนะครับเนาะ ใส่น้ำมะกรูดครับ หอมสุดยอด ต๋ำน้ำพริกกั๋นก่อนเลยครับ เริ่มจากเกี๋ย หอมเตียม หอมแดง พริกแดงนะฮะ ใส่ลงไปพร้อมกั๋นเลยครับ แล้วได้ประมาณนี้ก็ใส่ฮ้าครับ ป๋าฮ้าเนาะ กะปิ ผงปรุงรส ชูรสต๋ามชอบนะฮะ บ้านไหนมักใส่จะไคร้ ซอยจะไคร้มาต๋ำตวยนะครับเนาะ แต่ว่าบ้านผมบ่ได้ใส่ครับ หม้อหลายๆ ใบเก่าครับวันนี้ ใส่พริกตี้เฮาต๋ำตะกี้นะครับ ลงไปเลย แตวน้ำล้างครกเหียสักหน่อยครับ ลำก็ผงชูรสก็น้ำล้างครกนี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยวต้มไปสักกำนะครับ หื้อน้ำแก๋งเดือดเนาะ น้ำแก๋งเดือดอย่างเหมาะอย่างงามแล้วก็ผักปั๋งครับ ผักปั๋งนี่ผมล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ใผมักเป๋นดอกมันอี้ก็ใส่ดอกนักๆ ก็ได้นะครับ แต่ว่าบ้านผมอะฮะ มักตี้เป๋นก้านเป๋นใบเนาะครับเนาะ ลำดีฮะ ใส่ลงไปแล้วก็เต็กมันจ๋มน้ำละไว้นี่สักกำครับ แหนมหมูในขวดคนเมืองนะครับเนาะ วิธีก๋านก็คือ หามีดคมๆ ครับ นี่ฮะ จึ๊บลงไปกำเดียวเลย ง่ายครับ อุ้ย หมูเน้นๆ แล้วครับดู เน้นๆ แน่นๆ เต็มขวดเลยครับ สุดยอดแต๊ๆ ผักปั๋งเริ่มยอบแล้วนะครับ ใส่แหนมหมูในขวดคนเมืองลงไปเลยครับ ใส่ไปตึงหมดเลยเนาะ สะใจ๋ดีครับ สุดยอดครับดู แน่นๆ เลยครับดู อุ้ย แน่นขนาดครับ เต็มขวดแน่นแต๊ๆ ดู โอ้ ใครสนใจ๋นะครับ มีติดบ้าน ติดครัว ติดตู้เย็นไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์นะฮะ สั่งซื้อละไว้หื้อนะครับเนาะ เข้าไปสั่งซื้อกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ได้เลยครับ รับรองว่าสุดยอดครับ บ่ต้องไปลุ้น ใบต๋องจะนัก ใบต๋องจะหนานะครับเนาะ หันกั๋นจะๆ ครับ หมูล้วนๆ ดู นี่ฮะ แบ่งไปให้สักหน้อย สุดยอดครับ ปี้น้องอา ผ่อกะ เพิ่มความส้มแล้วก็มันจะหอมสุดยอดนะครับเนาะ วันนี้ผมจะบีบส้มมะขูดใส่สักหน่อยครับ บีบสูงๆ เนาะ มันจะได้บ่ขมครับ หอมน้ำมะขูดขนาด เดี๋ยวผมจะจิ้มรสหื้อถูกอกถูกใจ๋ก่อนนะครับ มาครับ ส้มจี๊ด จับพริกจับเกลือ สุดยอด สุดยอด หอม หอมน้ำมะขูดครับ บ่ไหวแล้วครับ แลงนี่ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยจิ้มกั๋นเลยครับ มาครับ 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 ปี้น้องอา มาจิ้มแก๋งผักปั๋ง ใส่แหนมหมูในขวดคนเมืองกับผมครับ ปั้นข้าวกลมๆ ครับ เมนูนี้ จ้ำเนื้อจ๋มน้ำลงไปนะครับเนาะ นี่ฮะ แล้วก็ต๋ามด้วยจิ๊นส้มครับ มาครับ มันแน่นขนาดครับ แล้วก็หอมครับ สุดยอด สุดยอด นี่ฮะ จ้ำเนื้อลงไปครับ เต็มจ้อนเลยครับ เน็ตแต๊ๆ ครับ เมนูนี่ คนไทยคนเหนือจ้วยเหลือกั๋นได้จ้วยเหลือกั๋นนะครับเนาะ ซื้อไปติดตู้เย็นติดบ้านติดจองไว้ครับ แหนมหมูในขวดคนเมืองนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ก๋านสั่งซื้อไว้หื้อนะครับเนาะ เข้าไปอุดหนุนกั๋นได้ครับ ผลิตภัณฑ์ดีๆ จี้นะครับเนาะ ลำสุดยอด